สวัสดีครับ มาดูพระอีกองค์นะครับที่ผมได้มาพร้อมกันกับ พระเกศบัวตูมนะครับ ก็ได้มาสี่องค์นะฮะที่ไปเดินตลาด ก็เจอพระแท้ทันยุคท่านสมเด็จโตนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่สาม องค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม นะเกศจะทะลุซุ้มออกไปเลยนะ สังเกตใบหน้าองค์นี้ก็จะเป็นเหมือนผลมะตูม นะเหมือนผลมะตูมนะครับนี่ งดงาม นะครับ เอกลักษณ์ของกลุ่มช่างนะครับ วัดระฆัง เห็นไหมครับ ถ้าเป็นพระแท้ทันยุคเนี่ยหัวไหล่ตรงนี้จะบางเห็นไหมครับบาง นี่คือเอกลักษณ์ของกลุ่มช่าง แล้วซอกแขน ซอกแขนตัวนี้จะเล็กเห็นไหมครับซอกร่องเล็ก นะครับ หัวไหล่ด้านนี้ก็จะโค้งมนล่ำหนากว่าด้านนี้นะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของกลุ่มช่างนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะฮะ เห็นไหมครับ ฐานหมอนตรงเนี้ย เอกลักษณ์ของกลุ่มช่าง ยุคปลายๆก็จะมีเห็นไหมครับเหมือนร่องน้ำ นะเหมือนร่องน้ำเลยแล้วตรงนี้ก็จะลึก ซอกตรงนี้จะลึกนะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นบล็อกแม่พิมพ์ที่สวยงาม กดกดได้ชัดลึก แล้วองค์นี้จะลงรักนะฮะรักแล้วก็ปิดทอง ลงรักปิดทอง ส่วนใหญ่พระสมเด็จวัดระฆังจะลงรักปิดทองนะครับเพื่อ รักษาเนื้อพระแล้วเก็บไว้เขาเรียกว่าเก็บไว้สืบทอดศาสนา นะฮะจนถึงปัจจุบันเนี่ยร้อยกว่าปีนะฮะได้ออกมามากมายให้คนไทยเราได้กราบไหว้นะครับ และเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ของวัดระฆัง นะครับจะต้องมีเส้นบังคับแม่พิมพ์หรือบล็อกแม่พิมพ์ องค์นี้นะฮะเขาตัด ชิดเลยนะฮะชิดหมดเลย ก็ถือว่าเป็น พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มที่เป็นพิมพ์นิยมก็คือเขานิยมตัดชิดอย่างเงี้ยที่เขาเล่นหานะ องค์พระสวยงามบล็อกแม่พิมพ์สวยงามนะครับ แต่เราจะเห็นนะเห็นร่องรอยของบล็อกแม่พิมพ์ นะครับ ร่องรอยของบล็อกแม่พิมพ์นะครับเดี๋ยวตรวจให้ดู เห็นไหมครับ มันจะมีเส้นบังคับแม่พิมพ์อยู่เห็นไหมครับเนี่ยจะหลงเหลือตรงนี้นะครับ ส่วนด้านนี้ตัดชิดหายไปเลย ด้านนี้หายไปเลยนะครับตัดชิดเลย ส่วนด้านนี้ จะเห็นอยู่นะฮะเห็น เห็นลางๆแต่ตัดชิดมาถึงกึ่งกลางระหว่างข้อศอกซ้ายเนี่ย ก็คือจมหายตัดเข้าไปใน นะฮะ เช่นซุ้มเลยเห็นไหมครับเนี่ยตัดชิดลงไปเลยบางองค์เขาตัดเผื่ออย่างนี้ก็มีนะฮะ แต่องค์นี้เขาตัดชิด นะครับ แล้วดูพุทธศิลป์ฮะ เนี่ย งดงามลึกคมชัด เนี่ยเราเห็นหัวไหล่ชัดเจนเลยเห็นไหมสองข้างเนี่ยจะมีความต่างกันเลย นะครับ แล้วใบหน้าเห็นไหมครับเหมือนผลมะตูม ผลมะตูมพระที่กดชัดๆเนี่ยเราจะเห็นลำคอ เนี่ยเห็นลำคอไหมฮะเนี่ยลำคอองค์พระเนี่ย นะครับ เท้าเนี่ยชัดเจน ถ้าบล็อกแม่พิมพ์ชัดๆเนี่ย นะครับเนี่ย แล้วพระสมเด็จวัดระฆังที่ผมเคยดูประจำ จะต้องลอยขึ้นมาเหนือซุ้มเห็นไหมครับเนี่ย ใบหน้าหน้าอก เนี่ยสันฐานต่างๆลอยขึ้นมาเหนือซุ้มเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ย นี่คือเอกลักษณ์ของกลุ่มช่าง ดูด้านล่างนะฮะ เห็นไหมครับฐานนี่ก็จะลอยเห็นไหมครับฐานหมอนเนี่ยจะลอยเห็นไหมครับลอยขึ้นมาเหนือซุ้มนิดๆเนี่ย นะครับนี่เอกลักษณ์ของกลุ่มช่างนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีการล่อยนิดหน่อย นะฮะล่อยไม่เยอะนะครับเนี่ยล่อยไม่เยอะ องค์นี้ถือว่าเป็นเนื้อที่สวยงาม อันนี้คือคราบของลักลักเก่านะฮะยังแห้งแห้งติดอยู่นะฮะองค์นี้จะหลงเหลือเยอะนิดนึงนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเหลือน้อยหน่อย แต่เราจะเห็นทอง ซึมเข้าในเนื้อลักแล้วเดี๋ยวผมจะขยายเนื้อให้ดูนะครับ ให้ดูชัดเจนเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตติดกล้องให้ท่านดูนะครับองค์นี้ก็ได้มา เมื่อช่วงปีใหม่นะครับ ไปเดินตลาดแล้วบังเอิญไปเจอแผงพระที่เห็นเป็นพระสมเด็จวัดระฆังก็เลย ลองส่องดูก็มีพระแท้ทันยุคอยู่ สี่ห้า องค์นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตติดกล้องนะครับ เดี๋ยวให้ดูใบหน้าก่อนนะครับเห็นไหมครับ เนี่ย เป็นแบบผลมะตูม แล้วเนื้อพระเนี่ยมีการตกผลึกเห็นไหมครับตกผลึก เนี่ยพระสมเด็จวัดระฆังถ้าผ่านเวลาร้อยกว่าปีต้องมีการตกผลึก นะครับ หัวไหล่หัวไหล่ด้านซ้ายเห็นไหมครับบางเนี่ยหัวไหล่ด้านเนี้ย เห็นไหมครับจะบางเลย นี่นะฮะเนี่ย ตรงนี้เห็นบางเลยเห็นไหมครับเนี่ยเขาเรียกว่าเอกลักษณ์ของกลุ่มช่างนะครับ แล้วท่านลองดูเนื้อลักนี่จะแห้ง ตามพื้นผิวนี่แห้งเลยนะฮะแห้งเลย แห้งสนิทนะครับเนี่ย เพราะลักเนี่ยผ่านเวลาเป็นร้อยกว่าปี นะครับ นะเดี๋ยวดูตรงเส้นซุ้มเห็นไหมครับเนี่ย ลักก็แทรกเข้าไปตามรอยแยกของผิวเนื้อนะครับ เดี๋ยวให้ดูจุดที่ลงทองลงลักปิดทองเห็นไหมครับ ทองเนี่ยต้องไม่มีความเงาเห็นไหมครับไม่มีความเงาความมัน เนี่ย ต้องไม่มีความเงาหรือความมันของผิวเนื้อทองนะฮะเนี่ยทองเก่า ทองโบราณนะครับ จะซึมตามผิวแล้วฮะเกาะซึมเข้าไปในเนื้อของลัก แทรกเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ แล้ว ฐานคมขวาน เนี่ยฮะเราก็จะเห็นเป็น เส้นรอยขยุกขยิกเห็นไหมครับต้องไม่เรียบตึงแล้วก็ลักเข้าไปแทรกตามรอยแยก เนี่ย การดูพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเราก็ต้องดูลักษณะเดียวกันลักษณะนี้นะครับเนี่ย นะเห็นรอยขยุกขยิกเห็นไหมครับเนี่ย แล้วร่อง ฐานหมอนที่ผมบอกต้องมีร่องเห็นไหมลักเข้าไปซึม เนี่ยซึมเกาะอยู่ตามร่องเลยเห็นไหมครับเนี่ยตามร่อง นะครับ เนี่ยนะฮะ เนี่ยทองทองเก่านี่แห้งเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดู ตรงจุดที่ เนื้อเปิดนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยออกขาว ขาวแล้วก็เหลืองจ้ำๆนิดนึงแต่เส้นซุ้มเนี่ย จะเห็นคราบน้ำมัน เกิดการตกผลึกเยอะกว่าตรงส่วนพื้นผิวนี่นะฮะเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยรอยแยกของลักเข้าไปแทรกเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยลักเข้าไปแทรกตามรอยแยก เขาเรียกว่ารอยแตกของผิวเนื้อพระครับจะมีลักเข้าไปแทรก เนี่ยแทรกตามรอยแยกเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นจุดพิจารณาได้อีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ ส่วนผิวด้านล่างเนี่ยไม่ค่อยได้สัมผัส ผิวเนื้อพระก็ เลยไม่มีความมันวาวมากเท่าไหร่นะครับแต่จะดูนึ่งนุ่มนวล นะจะดูหนึกนุ่มหรือนุ่มนวลนะครับนี่ พื้นผิวเห็นไหมครับเนี่ย ส่วนผิวที่อยู่สูง มันจะมีความมันวาวอย่างดูหน้าอกเห็นไหมครับจะมีความมันวาวแล้วก็ คราบสิ่งสกปรกหรือลักต่างๆ เข้าไปแทรกตามผิวเนื้อนะครับเนี่ย เนี่ย นะครับ เราพิจารณาให้เป็นเนื้อพระสมเด็จวัดระฆัง ดูไม่ยากนะครับมีหลายวันนะ เพราะว่าเขาทำแต่ละครั้งแต่ละคกเนี่ย การผสมมวลสารแต่ละครั้งจะไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ยดูพื้นผิวเห็นไหมครับ ผิวด้านหลังนะครับผิวด้านหลัง เนี่ยผิวด้านหลัง เห็นไหมครับ เนี่ย ผิวที่ลักได้หลุดล่อนส่วนที่มีรอยแยกลักก็เข้าไปแทรก นะครับ เนี่ยลักก็จะแห้ง แห้งสนิทเลยนะครับเนี่ย พระสมเด็จวัดระฆังถ้าเราศึกษาเรียนรู้ให้เป็น ถ้ามีองค์ครูมันดูไม่ยากนะครับพระสมเด็จวัดระฆังดูไม่ยาก นะครับ เนี่ยเนื้อพระมันจะมีความหนึกนุ่ม นุ่มนวลนะครับเนี่ยเขาเรียกว่านุ่มนวลตา นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างนิดนึง อันนี้คือด้านข้าง นะครับอันนี้ผิวด้านข้าง เนี่ย จ้ำขาวจ้ำขาวแล้วแต่เกิดขึ้นนะครับ มันจะมีคราบน้ำมันตังอิ้ว นะฮะคราบ ก้อนมวลสารนะครับ เนี่ยส่วนที่ลักยังหลงเหลือก็จะฝังอยู่ตามเนื้อ ซึมเข้าตามผิวเนื้อพระ พระองค์นี้ คงไม่ได้ใช้อะนะผมดูแล้วเนี่ยน่าจะ เก็บ นะเก็บแล้วก็ เห็นมันไม่มีคุณค่า หรืออาจจะมีปัจจัยอย่างอื่นเข้ามาปนเขาก็เลยเอามาปล่อยมา วางนะครับ หรืออาจจะไม่ให้คนอื่นดูแล้วเขาบอกว่าไม่แท้ ตามหลักสากลที่เขาเช่าหา พระก็เลยหลุดมาหาเรานะครับ ถ้าเราดูพระเป็นดูเนื้อเป็นเนี่ย ดูความเก่าเป็นธรรมชาติพระเป็นเนี่ย นะครับ ไม่มีวันคนนั้นเขาจะเอาพระมาปล่อยวางเช่าองค์ละไม่กี่บาทนะครับ เนี่ยถ้าคนเขาดูเป็นธรรมชาติลักษณ์เนี่ย ที่อยู่ตามผิวพระครับเนี่ย เขาเรียกหลักความเก่า เนื้อหาความเก่าเห็นไหมครับ เนี่ย ฝีมือมนุษย์จะทำยังไงฮะ ให้หลักลักแห้งแล้วก็หลุดล่อนอย่างนี้มันทำไม่ได้นะครับ นอกจากการเวลาที่ผ่านเป็นร้อยกว่าปีมันถึงจะเกิดอย่างนี้ได้นะครับ ท่านลองเอาลักใหม่ๆลองมาทาผิว เนื้อพระปลอมดูนะฮะมันก็ไม่แห้งฮะต้องใช้เวลาอย่างน้อยก็ ปีหนึ่งก็ยังไม่แห้งเลยแล้วก็ไม่หลุดล่อนฮะ ผมมีพระที่ลงรักอยู่ ใหม่ๆเลยของหลวงพ่อแก้วตั้งกี่ปีแล้วฮะยังไม่หลุดล่อนเลยยังดูมันๆเยิ้มๆอยู่เลย นะครับรักเหล่านี้มันถึงผ่านการเวลามาจริงๆนะครับ เนี่ย อันนี้ส่วนด้านบนเห็นไหมครับ ลักมันจะแห้งตัวแล้วก็หดตัว ซึมตามซอกตาม รอยแยกของพระนะครับตั้งแต่แรกนะครับ พอพระอิ่มตัวก็ไม่ซึมแล้วฮะ ซึมลงไม่ได้แล้วฮะ เนี่ย โอเคนะครับ สิ่งที่ผมทำอาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนศึกษาพระสมเด็จวัดระฆังกันอยู่ ก็ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมนะครับจะได้ทำต่อไปคนติดตามเยอะๆผมก็มีกำลังใจที่จะได้ทำอย่างน้อยผมก็ มีประโยชน์สำหรับคนที่ศึกษาพระสมเด็จวัดระฆังกันอยู่นะครับ ขอบคุณสำหรับท่านที่กดติดตามนะครับสวัสดีครับ